เขาฝืนใจคุยกับเราอยู่หรือเปล่า วันนี้เรามาเช็คกัน มีไพ่ทั้งหมดสามใบนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วไปรอฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ คนที่เราคุยอยู่ด้วยเขาไม่ได้ฝืนใจค่ะ แต่เขากำลังรอดูทิศทางว่าคุณจะไปยังไงมายังไง จริงใจหรือเปล่า ถ้าจริงใจก็ให้บอกตรงๆไปเลยนะคะ ว่าเราจีบเขาอยู่ ใบนี้เขาแค่ต้องการความมั่นใจจากคุณค่ะ ส่วนใบนี้ไม่ได้ฝืนใจนะคะ แล้วก็กำลังจะมีใจให้คุณด้วย หรืออาจจะมีใจให้คุณแล้วก็ได้ หรือว่าเขาเองก็แอบชอบคุณอยู่เหมือนกันค่ะ ที่คุยก็คือเต็มใจคุยมากๆเลย ยังไงเชียร์ให้คนที่เลือกใบนี้ไปต่อนะคะ รีบๆแสดงตัวเลยจ้า สำหรับคนที่เลือกใบนี้ค่ะก้ำกึ่งว่าจะฝืนคุยอยู่บ้างเป็นบางครั้ง เพราะว่าบาง เนื้อหาบางหัวข้อที่ชวนคุยเนี่ยมันอาจจะน่าเบื่อนะทำให้เขานึกถึง เรื่องอื่นๆที่อาจจะไม่เกี่ยวกับคุณ ไปไปมาๆคุยไปคุยมาเขาอาจจะเผลอนึกถึงคนเก่าของเขานะ แบบเปรียบเทียบกันในใจอะไรเงี้ยว่า เอ๊ะคนเก่าเขาแบบ คุยสนุกกว่านี้หรืออะไรอย่างนี้นะ ยังไงก็ลองเปลี่ยนหัวข้อการคุยดูนะ